แล้วก็ไปพูดเรื่องตัดงบทหารไม่ได้ตัดเลยตัดปีเดียวตัดปีโควิดจริงเหรอฮะตัดปีโควิดปีเดียวนะเออบอกบอกให้ประชาชนไปดูข้อมูลเลยตอนปีอื่นเราไม่ได้ตัดเลยจริงเหรอครับ ตัดงบทหารปีเดียวจริงหรือไม่ ไปดูหลักฐานคลิปนี้นะครับไอ้รักชนกเนี่ยจริงๆคลิปนี้เราก็เคยเอามาให้ดูแล้วแหละแต่เพื่อมายันให้เห็นว่า ผู้สมัครของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับที่ข้อมูลไม่แม่นเนี่ย เวลาไปตลาดไป หาเสียงเนี่ยก็จะเจอคำถามแบบนี้แล้วก็ปากคอสั่นนะเถียงแบบข้างๆคูๆไปเรื่อยๆนะครับไอ้รักชนกเคยพูดไว้ยังไงบ้างเรื่องตัดงบกองทัพไปดูคลิปที่หก
กองทัพพี่คะสี่ปีที่ผ่านมาเราตัดไปได้แล้วสามหมื่นล้านขอคุยเลยว่าเป็นพรรคเดียวที่อภิปรายงบกองทัพแบบละเอียด นะจริงๆอันนี้ขอขายเลยพี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นการขายฝันพวกเราทำมาแล้วพวกเราคิดมาทุกอย่างนโยบายทุกอย่างพวกเราคิดมาแล้วมันทำได้จริง ก้าวไกลทำแน่เพราะว่าตลอดสี่ปีที่ผ่านมาทุกคนถามว่ามึงทำได้เหรอตัดงบกองทัพพี่คะสี่ปีที่ผ่านมาเราตัดไปได้แล้วสามหมื่นล้านขอคุยเลยว่าเป็นพรรคเดียวที่อภิปรายงบกองทัพแบบละเอียด นะจริงๆอันนี้ขอขายเลยพี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นการขายฝันพวกเราทำมาแล้วพวกเราคิดมาทุกอย่างนโยบายทุกอย่างพวกเราคิดมาแล้วมันทำได้จริง
นี่เป็นยังไงครับเมื่อกี้ผู้สมัครเดินตลาดนัดนะเจอชาวบ้านเขาถามแล้วบอกโอ้ตัดงบทหารปีเดียวตอนโควิดรักชนกบอกว่าสี่ปีตัดไป สามหมื่น ล้านแปลว่าตัดทั้งสี่ปีเลยรวมกันแล้วตัดไปได้ สามหมื่น ล้านภูมิอกภูมิใจเป็นผลงานไปอวดชาวบ้านว่าสามารถตัดงบทหารภายในสี่ปีได้ สามหมื่น ล้านแล้วมันปีเดียวตรงไหน นะครับนี่แหละครับที่ตอนนี้ที่เราบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ย นะตอนนี้คนเขาล้อกันแล้วว่า ชนะทุกโพลแต่โดนโหทุกตลาด